อ๋ออ๋อ
อ๋อนี่หาคนมาช่วยเหรอฮะ
อ๋อ เปล่าเปล่าพี่เปล่าไม่รู้จัก
ฮะ หาคนมาช่วยใช่ไหม
เปล่าพี่
อ๋อ
พี่สั่งน่ะเป็นพี่น้องแกนะ
ใช่แล้ว แกรู้ก็ดีนี่
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่เออผมไม่ได้มีเรื่องอะไรกับพี่นะ
พี่แมว
เรื่องพี่สั่งนะพวกแกรู้งั้นเหรอ
มีเรื่องจะคุยหน่อย ไป
คุณเหลียว จัดการยังไงกับคนคนนั้นครับ อาเซินก็รู้ว่าควรทำยังไง ฝีมือไม่เบาเนี่ย พี่แมวให้โอกาสผมนะครับ หากคุณหลิวมีอะไรผมรับใช้เรียกหาผมได้เสมอนะครับ เรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆนะ หาคนให้ฉันสองคนนะ
อืมครับ
พี่แมวมีงานให้ผมทำก็ได้นะครับ